ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva tarot แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบ เขาอยากบอกอะไร เขาคิดว่าชีวิตของเขากับคุณนะคะ มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างจะเยอะ อาจจะเป็นคนไกล อาจจะมีปัญหาเรื่องคุณแม่ผู้ใหญ่หรือว่าการงานนะคะ ที่มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถติดต่อสื่อสาร กลับมาพูดคุยกลับมาเจอกันได้นะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้สินหรือว่าชีวิตความมั่นคงการสร้างฐานะรายได้ เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าเขาอยากจะให้คุณให้อภัยแล้วก็อยากจะบอกรัก อยากจะบอกชอบ อยากจะบอกความรู้สึกข้างในกับคุณ อยากจะบอกว่าคุณเองก็เป็นคนที่ใช่นะคะ แต่ดูเหมือนคุณจะใจร้ายกับเขานะคะทำให้เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ดีไหม เขามีความกลัวค่ะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมาตรงๆ ว่าเขานั้นอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เพื่อที่จะขอโอกาสใหม่ๆกับคุณ เขาอยากบอกให้คุณมองเขาในรูปแบบใหม่ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ